สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องราวของนักกีฬาไทยของเราในต่างแดนในมุมมองของชาวต่างชาติมาเก็บตกเล่าสู่กันฟัง กับความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวอังกฤษถึงผลงานของแข้งดาวรุ่งดีกรีเยาวชนทีมชาติไทยอย่างนาธานตันชัชวาลเจมส์หลังจากที่เขาได้ลงเล่นเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในเกมพรีซีซั่นให้กับสโมสรบาร์นลีย์จากลีกวันในเกมที่บุกไปเยือนฮัลล์ซิตี้จากลีกระดับแชมเปี้ยนชิพ โดยที่ในแมตช์นี้นาธานเจมส์นั้นได้ลงเล่นถึง แปดสิบหก นาทีเลยด้วยกันที่ในครึ่งเวลาแรกจะเป็นทีมที่เน้นผู้เล่นชุดหลักส่วนในครึ่งเวลาหลังจะเน้นพวกดาวรุ่งลงมากันหลายคน ที่แม้ผลการแข่งขันในเกมนี้จะเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างฮัลล์ซิตี้ที่เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะเหนือบาร์ลี่ไปได้หนึ่งต่อศูนย์แต่ผลงานส่วนตัวของนาธานเจมส์ในบทบาทของเซนเตอร์แบ็กนั้นได้รับคำชื่นชมและก็สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆบาร์ลี่กันอยู่พอสมควรเนื่องจากแฟนบางคนก็ยังไม่รู้จักนักเตะไทยของเราเลยเนื่องจากเขาเพิ่งจะเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพกับสโมสรแห่งนี้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ซึ่งตรงนี้แฟนบอลชาวอังกฤษของทีมบาร์นสลีย์เขาจะมีความรู้สึกต่อผลงานของแข้งดาวรุ่งของไทยเราในแมตช์นี้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังบางคอมเมนต์จากพวกเขากันดูครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นกันที่แฟนบอลคนแรกที่ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมถึงฟอร์มการเล่นของแข้งดาวรุ่งชาวไทยของเราในเกมนัดนี้ว่า นาธานเจมส์นั้นดูดีเลยนะเท่าที่ผ่านมา ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาชื่นชมเขาระหว่างเกมนัดนี้ประมาณว่านาธานเจมส์มีการมงสกัดลูกยิงที่ดีเลยประทับใจเขามากเลยเท่าที่ผ่านมา ที่คล้ายๆกันกับคนต่อมาที่ก็คอมเมนต์ระหว่างเกมด้วยความทึ่งในผลงานของเขาด้วยว่า นาธานเจมส์อีกแล้วมีการป้องกันที่ยอดเยี่ยมในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวถึงผลงานของเขาในการลงเล่นเป็นตัวจริงตลอดเกมนัดนี้ว่า นาธานเจมส์ออกจากสนามหลังจากผ่านพ้นนาทีที่แปดสิบในค่ำคืนนี้และคุณก็คงเห็นกันได้แล้วว่าทำไมเขาถึงได้เป็นผู้เล่นที่ถูกยกย่องเอาไว้ในระดับที่สูงที่โอ๊กเวลเช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมเขาว่า คืนนี้สุดยอดไปเลยเด็กคนนี้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า เขามีผลงานที่แข็งแกร่งเลย ส่วนแฟนบาร์นสลีย์คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์บอกความรู้สึกถึงผลงานของนาธานเจมส์ในเกมนัดนี้ในมุมมองของเขาว่า ผมต้องขอพูดเลยว่าประทับใจมากเลยกับนาธานเจมส์ในการเล่นในตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็ก เขาทั้งมีความเชื่อมั่นแข็งแกร่งแล้วก็มีความเร็วแถมยังอายุแค่เพียง สิบแปด ปีเท่านั้นซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มา rate ฟอร์มการเล่นของนาธานเจมส์ในนัดนี้ว่า เขาเป็น Man of the Match ได้ง่ายๆเลยนะในแมตช์นี้ ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็กล่าวว่า Man of the Match ในนัดนี้สำหรับผมคือนาธานพูดตรงๆเลยนะผมไม่รังเกียจเลยถ้าเขาจะออกมาจากม้านั่งสำรองสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกมในฤดูกาลหน้าถ้าเขายังคงสามารถรักษาผลงานได้อย่างนี้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงเขาด้วยความชื่นชมผสมกับประหลาดใจว่า ผมบอกคุณเลยว่านาธานเจมส์นั้นมีคลาส ทำไมเบิร์นลี่ถึงได้ปล่อยเขาออกมากันเนี่ย ที่คนต่อมาก็มีมุมมองเพิ่มเติมถึงเขาต่อไปด้วยว่า นี่เป็นหนึ่งผู้เล่นสำหรับอนาคตเลย ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยการให้คำจำกัดความถึงนาธานเจมส์ว่า เขาคือจอห์นสโตนคนต่อไป ในขณะที่อีกหนึ่งแฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองถึงอนาคตในทีมชุดใหญ่ของบาร์นสลีย์ในฤดูกาลใหม่นี้หลังจากที่ได้เห็นผลงานของเขาในแมตช์นี้ว่า นาธานเนี่ยจำเป็นที่ต้องเป็นผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงนะ บางทีผมอาจมองโลกในแง่ดีมากเกินไป แต่ผมไม่ได้เห็นผู้เล่นอย่างนี้มาหลายปีแล้ว เขาเล่นบอลง่าย เข้าบอลหนัก เก่งในเกมกลางอากาศ เด็กคนนี้มีทุกอย่าง ครับนั่นก็เป็นมุมมองส่วนหนึ่งของแฟนบอลชาวอังกฤษของทีมบาร์นสลีย์ที่ได้กล่าวถึงผลงานของแข้งดาวรุ่งของไทยเราจากเกมแมตช์นี้ โดยสำหรับในส่วนของประวัติของนาธานตันชัชวาลเจมส์นั้น เขาเป็นนักฟุตบอลชาวไทยในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่มีความสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร มีพ่อมีแม่เป็นชาวไทยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เป็นลูกครึ่งอย่างที่หลายสื่อได้รายงานกัน และเคยถูกเรียกมาเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดเยาวชนด้วย โดยในส่วนของเส้นทางการเล่นฟุตบอลของนาธานเจมส์นั้น เริ่มต้นจากการเป็นนักเตะเยาวชนของทีมเลสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่เจ้าตัวอายุได้ แปด ขวบ ก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับสโมสรเบิร์นลี่ในช่วงอายุ สิบหก ปี เพราะว่ามองว่าเป็นสโมสรที่มีความเชี่ยวชาญในการผลิตกองหลัง ยกตัวอย่างเช่นในรายของกีแลนทริปเปีย ก่อนที่ล่าสุดเจ้าตัวจะมาได้รับสัญญานักเตะอาชีพกับสโมสรบาร์นสลีย์เมื่อประมาณ สี่ห้า วันที่ผ่านมา และก็สามารถทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในเกมอุ่นเครื่องในนัดล่าสุดนี้โดยนอกเหนือจากนี้อีกสิ่งหนึ่งที่มันน่าสนใจสำหรับนักเตะรายนี้ก็คือ ตอนที่เขาได้สัญญาอาชีพและเปิดตัวเป็นผู้เล่นของบาร์นสลีย์ชุดใหญ่เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยเขาได้กระแสตอบรับจากแฟนฟุตบอลชาวอังกฤษที่ค่อนข้างดีเลย ต่างจากการเปิดตัวของผู้เล่นไทยรายอื่นๆในยุโรปค่อนข้างมาก ซึ่งส่วนหนึ่งมันน่าจะเป็นเพราะนาธานนั้นเติบโตในประเทศอังกฤษด้วย แต่ว่าเหตุผลหลักมันคงจะเป็นเพราะว่าแฟนบอลส่วนใหญ่ประทับใจกับผลงานของเขามาตั้งแต่ในระดับเยาวชนที่ในฤดูกาลที่ผ่านมาสามารถทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากทั้งกับการเล่นให้กับเบิร์นสลีย์และก็บาร์นสลีย์ อย่างเช่นแฟนบอลคนนี้ที่ได้มากล่าวถึงการได้สัญญานักเตะอาชีพของนาธานเจมส์เมื่อสัปดาห์ก่อนว่า เขามีผลงานอันยอดเยี่ยมกับทีม ยู สิบแปด มันจึงเหมาะสมแล้ว หรือว่าคนต่อมาที่ก็ได้กล่าวย้อนไปถึงผลงานของเขาในระดับเยาวชนเมื่อฤดูกาลก่อนไว้ด้วยว่า ชายคนนี้โดดเด่นเลยในรอบรองชนะเลิศและก็ชิงชนะเลิศเมื่อปีที่แล้ว ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มองว่า นี่คือ Man of the Match สำหรับผมเลยจากในเกม ยู สิบแปด รอบชิงชนะเลิศ ก็หวังว่าเขาจะสามารถพัฒนาได้ต่อไป เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้คอมเมนต์ถึงดาวรุ่งชาวไทยของเราด้วยว่า นี่เป็นเด็กที่ได้รับคำชมอย่างล้นหลามในเกม ยู สิบแปด รอบเพลย์ออฟ นี่จึงถือเป็นการเซ็นสัญญาที่มันดีเลยสำหรับอนาคต ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความคาดหวังในตัวของนาธานเจมส์ว่า เขาถือเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเลยที่ยังอายุน้อย ก็หวังว่าการสูญเสียของเบิร์นลี่เนี่ยมันจะเป็นกำไรของบาร์นลีย์หวังว่า คุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้ในปีนี้ ซึ่งจากตรงนี้ก็ได้มีแฟนบอลคนต่อมาที่ได้มากล่าวถึงผลงานของนาธานเจมส์ในทีมชุดเยาวชนเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาเอาไว้ด้วยว่า เขานั้นร้ายกาจสุดๆเลยสำหรับการเล่นในเกม ยู สิบแปด รอบชิงชนะเลิศ ผมสามารถมองเห็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่จากไอ้หนูคนนี้ โดยหลังเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดระหว่างฮัลล์ซิตี้กับบาร์นลีย์นี้ทางฝั่งของนาธานเจมส์ก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงการลงเล่นในทีมชุดใหญ่ในแมตช์นี้ของเขาไว้สั้นๆด้วยว่า ชัดเจนว่ามันมีความประหม่าอยู่เล็กน้อยซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างปกติแต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็รู้สึกสนุกกับการได้ลงเล่นในสนามและมีความสุขไปกับฟุตบอลในระดับที่เป็นอาชีพและก็ประสบการณ์ที่ได้รับซึ่งหลังจากนี้ไปแฟนฟุตบอลชาวไทยก็ต่างคงจะต้องมารอลุ้นกันล่ะครับว่าในเกมพรีซีซั่นในนัดต่อๆไปของทีมบาร์นลีย์เนี่ยเจ้าตัวจะยังสามารถทำผลงานได้ใกล้เคียงแบบนี้อยู่หรือเปล่า เพราะถ้าเขาสามารถรักษามาตรฐานการเล่นแบบนี้เอาไว้ได้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่า เราอาจจะได้เห็นนักเตะไทยของเราลงเล่นเป็นตัวจริงในลีกวันของอังกฤษในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้เลยก็ได้ และทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องราวความคิดเห็นของแฟนบอลชาวต่างชาติเกี่ยวกับนักเตะไทยของเราในต่างแดนที่ผมเก็บมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ